สวัสดีครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบ สิบหก ทีมนั้นกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นคิวของนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกับ อาร์เบไลป์ซิกซึ่งทั้งคู่ในนัดแรกนั้นเสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับห้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งในฟุตบอลลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นชนะ สี่ แล้วก็เสมอหนึ่งครับส่วนอาร์เบไลป์ซิกนั้นนะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวโดยการที่แพ้นัดนั้นเป็นการแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในลีกของตัวเองนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนั้นเอาชนะนะครับ โบรุสเซียมินเซนกลัดบัคไปสามประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้นะครับเสมอกันมาในนัดแรกอย่างสุดมันเลยทีเดียวนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เบไลป์ซิกนี้นะครับต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่า เล่นในบ้านตัวเองนั้นได้เปรียบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับห้านัดหลังเอ่อ head to head ที่เคยเจอกันมานะครับทั้งของทั้งของทั้งสองทีมนั้นนะครับเอาเป็นนะครับสามนัดหลังสุดก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเปิดบ้านชนะ หกสาม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นปีที่แล้วนะครับที่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็อาร์เบไลป์ซิกก็ไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านตัวเอง สองหนึ่ง เรียกได้ว่าบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจำเป็นต้องชนะถึงสองลูกขึ้นไปนะครับนะครับกองเชียร์ถึงจะได้ happy กันนะครับบางมองว่านะครับคู่นี้นะครับอาจจะสูสีนะครับเล่นกันนะครับแท็กติกของตัวผู้เล่นความสามารถของตัวผู้เล่นนั้นนะครับสูสีหมดนะครับบางมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะถ้าจะชนะ ก็ชนะเบียดนะครับ ชนะกันแค่หนึ่งประตูเท่านั้นไม่ว่าจะเป็น หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หรือแค่นั้นนะครับ เพราะว่าอาร์เบไลป์ซิกนั้นมานั้นโอ้โหเรียกได้ว่าบอลเกมรุกอยู่แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะล่าใจไม่ได้นะครับเอาไปที่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะเอาชนะไปได้แค่เบียดเบียดครับผมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี ปอร์โต้ของโปรตุเกสนะครับ กับอินเตอร์มิลานนะครับจากอิตาลีนะครับซึ่งในนัดแรกนั้นอินเตอร์มิลานนั้นเปิดบ้านเอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับกุมความได้เปรียบไว้ก่อนครับในการมาเล่นในนะครับรังของปอร์โต้ในนี้ในคืนนี้นะครับคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมปอร์โต้นั้นชนะสามแพ้สองนะครับแล้วก็อินเตอร์นั้นชนะสามแพ้สองเช่นเดียวกันโอ้โหในลีกของตัวเองก็อยู่รองจ่าฝูงทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าอินเตอร์มิลานนั้นในระยะหลังฟอร์มในลีก drop ลงไปนะครับจนตอนนี้นะครับ โดนทีมอันดับสามอันดับสี่นั้นเบียดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังฟอร์มดีอยู่นะครับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนั้นค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับไม่มีใครเป็นต่อไม่มีใครเป็นรองเพราะฉะนั้นนะครับชี้ไปที่นะครับอินเตอร์มิลานนะครับด้วยความเขี้ยวของของฟุตบอลนะครับด้วยประสบการณ์ของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอลยุโรปนั้นมีมากกว่านะครับชี้ไปที่อินเตอร์ไม่น่าแพ้ให้กับเจ้าบ้านอย่าง ปอร์โต้จากโปรตุเกสครับผมสวัสดีครับ